สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและก็เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ครูแพมมีอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ที่จะให้เด็กๆนั้นได้เรียนรู้ค่ะ เพราะว่าคนไทยนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่ยิ้มง่ายและไหว้สวยนะคะ การไหว้นั้นเป็นมารยาทและวัฒนธรรมไทยที่ปฏิบัติต่อกันมาช้านานเลยค่ะ การไหว้นั้นแสดงถึงความมีสัมมาคารวะ การเคารพซึ่งกันและกัน การอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้อื่นนะคะ การไหว้นี้มีสามระดับด้วยกันนะคะเด็กๆ เราไปดูกันว่าการไหว้ทั้งสามระดับนั้นปฏิบัติอย่างไรให้ถูกวิธี ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
การแสดงความเคารพตามระดับของบุคคล โดยการประนมมือทั้งสองยกขึ้นจรดใบหน้าแบ่งเป็นสามระดับ ระดับที่หนึ่งการไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รวมทั้งปูชนียสถานปูชนียวัตถุที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาในกรณีที่ไม่สามารถกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ได้ โดยประนมมือยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้วปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก สำหรับหญิงให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ ระดับที่สองการไหว้ผู้มีพระคุณผู้มีอายุมากและผู้ที่เราเคารพนับถือเช่นปู่ย่าตายายพ่อแม่ครูอาจารย์ โดยประนมมือยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้แนบหว่างคิ้ว สำหรับหญิงให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ ระดับที่สามการไหว้บุคคลทั่วไปที่เคารพนับถือหรือผู้ที่มีอายุมากกว่าเล็กน้อย โดยประนมมือยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายคางปลายนิ้วชี้แนบปลายจมูก สำหรับหญิงให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ถ้าไหว้ทั้งสามระดับสำหรับหญิง อาจจะใช้การยืนตรงไหว้แบบไม่ต้องย่อเข่าก็ได้ ทั้งนี้ควรเลือกปฏิบัติให้เหมาะสมตามสมควรแก่โอกาส
เรามาทบทวนการไหว้ที่ถูกวิธีกันค่ะ การไหว้พระ ประนมมือ ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว นิ้วชี้แนบหน้าผาก ค่อมตัวลงไปอย่างอ่อนน้อมค่ะ การไหว้ผู้ใหญ่ ประนมมือ หัวแม่มือจรดปลายจมูก นิ้วชี้แนบหว่างคิ้ว ค่อมตัวลงไปด้านหน้าอย่างอ่อนน้อมค่ะ การไหว้พี่ ประนมมือ หัวแม่มือจรดปลายคาง นิ้วชี้แนบกับจมูก ค่อมตัวลงด้านหน้าอย่างอ่อนน้อมค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆฝึกไหว้ทั้งสามระดับค่ะ ระดับที่หนึ่ง การไหว้พระ ระดับที่สอง การไหว้ผู้ใหญ่ ระดับที่สาม การไหว้พี่หรือบุคคลเสมอกัน โดยให้ผู้ปกครองสวมบทบาทเป็นบุคคลต่างๆนะคะ ขณะที่เด็กๆทำกิจกรรม ครูแพมอยากเห็นภาพและคลิปวิดีโอของเด็กๆทุกๆคนค่ะ การเรียนรู้การทำความเคารพโดยการไหว้เป็นวัฒนธรรมไทยที่เราทุกคนควรปฏิบัติค่ะ ครูแพมขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกๆคนนะคะ